สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำความรู้ใหม่ของผมเองนะครับ มาแบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับ คือระบบการค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ คือเราบางทีเรา บางคนมีที่ดินเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ของตัวเองอยู่ตรงไหนบ้าง มีแต่โฉนด แต่ว่ายังไม่เคยไปเจอเลยนะครับ ก็มีวิธีการค้นหาดังนี้นะครับ ก็ พิมพ์คำว่า Landmap นะครับเนี่ยพิมพ์คำว่า Landmap ตรงนี้ พิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดค้นหานะครับ กดค้นหาก็จะเป็นมีเนี่ยระบบ ค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ กดเข้าไป ปุ๊บ ก็อนุญาต อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขอสิทธิ์จากคุณไม่ได้เราก็ปิดไปนะครับ แล้วก็มาที่มุมล่างขวานะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา เดี๋ยวปิดไว้ก่อน มุมล่างขวาที่มีรูปจุด3จุดนะครับในจอนะครับ กดปุ๊บจะขึ้นมาค้นหาแปลงที่ดินนะครับ เราก็เลือกจังหวัดนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ของผมอยู่สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ก็เลื่อนไปนะครับ อำเภอเลือกอำเภอจอมพระนะครับ เลขโฉนดนะครับ เลขโฉนดเราก็ใส่30682กดค้นหา ปึ๊บ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ นี่มีรายละเอียดพร้อมนะครับ พิกัด ขนาด เนื้อที่ แล้วก็ นี่ที่เด็ดก็คือตรงนี้ แผนที่ข้อมูลการเดินทางนะครับ จากที่นี่ไปยังแปลงที่ดิน กดได้เลย นี่ครับ ปึ๊บ เดินทางไกลแท้ เนี่ยเหมาะมากเลยกับคนที่อยู่ไกลๆแล้วก็ มีสถานที่ของตัวเอง สามารถเดินทางไปได้เลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของโปรแกรม เรียกว่าเว็บไซต์ของกรมที่ดิน ซึ่งเดี๋ยวนี้พัฒนามากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ กรมที่ดินนะครับ Land Department ของประเทศไทยเรา ซึ่ง ดีมากๆนะครับทำให้เราสามารถเดินทางไปหา ที่ดินของเราที่เราซื้อไว้อยู่ที่ไกลๆได้นะครับ อันนี้ลอง ไปใช้งานดูนะครับ